อธิษฐาน อธิษฐานนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนดาวเรืองมีคนรักคนชอบคนบอกรักเงินทองไหลมาเทมาอย่างข้าวเปลือกข้าวสารรวงงาที่เราได้หว่านออกไปนะครับแล้วก็อธิษฐานตามประสงค์นะครับ
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
ปุ้งกระชุนล่ะกระชุนปุ้ง เอาสูงๆนะลูกนะ ร่ำรวย โอ้ยเยอะเยอะ ซ่อนไว้จะมองไม่เห็นแล้วคนมีคนนี่ยังเห็น เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเป็นมงคลทั้งนั้น เข้ามา วี แล้วก็มาเดียวลูกมา วีมา
ฝั่งไหนอ่ะ
เอาหมูได้ไหมหมูขยับมานะนอนมา เรียบร้อยไหมพระอาจารย์ ทุกคนปรบมือ รูปมุมหน่อยไหม อาจารย์ผมต้องให้อาจารย์ผมใช่อาจารย์ต้องอาจารย์ ผมก็เป็นพราม
ได้ไหม
ประพจน์ขออีก39ครับพจน์
ก้าวเดียวได้ไหม
ไปถ่ายไม่ได้นะพจน์นะพี่ละก้อยนะ
ดูพี่ก้อยเขารูปเดียวไปแล้ว
เบียร์ไปไหนสุกลวัฒน์สุกลวัฒน์
เบียร์ก่อนเบียร์ก่อนเลยเบียร์
สุกลวัฒน์อยู่ไหนคะ
เบียร์ไปขี้
โอ้โหดีเลยถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับ
ของข้างล่างก็ได้ครับ
ขอกล้องบริษัทก่อนนะครับ
บริษัทไหนครับ
วัชรพล
อ๋อบริษัทวัชรพล
บริษัทวัชรพล
อยู่ข้างจักรจันทร์ค่ะอยู่ข้างจักรค่ะ
พี่พศถ่ายแล้วรีบไปเลยนะพี่
ไปก็ไปเลยนะ
รูปเดียวไม่ใช่เหรอไป
เดี๋ยวเขาครอปก่อน
เฮ้ยจะพิมพ์มากกว่ามึงแล้วเว้ย
นี่
เอายัง
ยอด3 ล้าน
บริษัทก่อนนะ
เอายังครับ เอาเถอะ
เอานะยัง
หนึ่ง
สองสาม
เฮ้30เอ้
ย่อเลยย่อเลยย่อมา
ตังเขาดิตังเขาดิตัวเองได้แล้วยัง อ่านมา
เฮ้ย เดี๋ยวช่องเจ็ดออกไม่ได้นะเว้ย
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
เขาไล่บอกไม่
พร้อมนะครับหนึ่งสองมองกล้องนะครับ
มองกล้องนะครับ
หนึ่งสองถ่ายภาพครับหนึ่งสองเฮ้นะครับหนึ่งสอง
เฮ้
เฮ้แล้วเฮ้
อ่ะได้ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ้าวเอาตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครบยังครบยัง
ครบแล้ว
ภาพเคลื่อนไหวรออยู่ภาพเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะ
ภาพขึ้นไหวหน่อยแล้วเฮ้ภาพขึ้นไหวหน่อยแล้ว
จอมนับ1 ถึง 20 10 ถึง 1 ถึง 10จอม
พอหรือยัง พอแล้วจะกระจายแล้วนะจ๊ะ
10 11 12
3จบพอแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ